อยากดีท็อกต้องทานตัวไหนดี ซึ่งการดีท็อกเนี่ยนะคะ ทุกคนมันเป็นกระบวนการขับล้างพวกสารพิษสารเคมีออกไปจากร่างกายค่ะ โดยเฉพาะบริเวณลำไส้ของเราเป็นแหล่งสะสมของพวกสารพิษสารเคมีของเสียแล้วก็แบคทีเรียเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราปล่อยให้ลำไส้ของเราเนี่ยมันสกปรกไม่สะอาดนะคะ มีของเสียแล้วก็แบคทีเรียตกค้างแล้วก็หมักหมมเยอะเต็มไปหมดเลย ตรงนี้นะคะ มันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเหมือนกันค่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยเกิดสิวเรื้อรังได้ ผิวก็จะดูหมองคล้ำนะคะ กลิ่นตัวกลิ่นปากก็จะแรงกว่าปกติด้วย และที่สำคัญมันจะทำให้ระบบขับถ่ายของเรานั้นไม่เป็นไปอย่างปกติค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาตัวช่วยในการดีท็อกนิกกี้ขอแนะนำคลอโรฟิลล์ CO ของกิฟฟารีนขวดนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยดีท็อกร่างกายแล้วก็ล้างสารพิษสารเคมีของเสียตกค้างได้ดีมากๆเลยค่ะ และ 1 กล่องนี้นะทุกคนจะมีทั้งหมด 30 ซองเลยค่ะ อันนี้จะเป็น 1 กล่องนะ เชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนจะต้องเคยดื่มต้องเคยทานนะสำหรับคลอโรฟิลล์ในตำนานนี้ค่ะ 1 กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 30 ซองแบบนี้เลยทุกคนคุ้มมากนะคะ วิธีการชงง่ายนิดเดียวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ 1 ซองเนี่ยเราผสมกับน้ำได้ขวดใหญ่ 1.5 ลิตรเลย และสามารถดื่มแทนน้ำเปล่าในระหว่างวันได้ และสำหรับใครที่ต้องการความสดชื่นนะคะ แนะนำให้ชงกับน้ำเย็นก็ได้ แช่ตู้เย็นไว้ดื่มเย็นๆหรือเติมน้ำแข็งก็ได้นะ ทุกคนทานแบบเย็นๆมันสดชื่นมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะ เดี๋ยวนี้จะปักหมุดตะกร้าไว้ให้ด้านล่างซ้ายมือค่ะ สามารถจิ้มเพื่อสั่งซื้อได้เลยนะคะ